สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน และวันนี้เรามีไอเดียแบบบ้านสวยๆมานำเสนอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นชั้นเดียว สไตล์ contemporary โทนสีเทา ซึ่งมีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องครัว และ 1 เฉลียงนั่งหน้าบ้าน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 105 ตารางเมตร ตัวบ้านนั้นสร้างขึ้นที่จังหวัดปทุมธานี ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 6 เดือน งบประมาณในการก่อสร้าง 1,350,000 บาท เพื่อนๆท่านใดที่กำลังวางแผนสร้างบ้านหรือออกแบบบ้านนั้น ลองดูตัวอย่างบ้านหลังนี้กันนะคะ ใช้งบประมาณไม่เยอะ แถมฟังก์ชันครบครันเลยค่ะ เริ่มจากตัวหลังคา บ้านหลังนี้เป็นทรงแบบปัญญา สไตล์ contemporary ผนังภายนอกใช้โทนสีเทา ซึ่งกุด้วยกระเบื้องลายหิน ตกแต่งสีเทา และตัดแต่งลายเส้น สีแดง และหินตกแต่งสีน้ำตาลที่เสาหน้าบ้าน ซึ่งเพิ่มลูกเล่นให้กับผนังมากขึ้น โดยยังคงโทนสีเทาอยู่ ได้อย่างสวยงามและเรียบง่าย มีการเลือกใช้ประตูและหน้าต่างเป็นแบบบานกระจก ช่วยในการรับแสงสว่างจากภายนอกเข้าสู่ด้านในบ้าน ทำให้ตัวบ้านนั้นดูโปร่งและโล่ง จากภาพมุมนี้จะเห็นว่า ตัวบ้านยกพื้นสูง ทาสีขอบพื้นผนังด้วยสีเทาเข้ม พร้อมกับขอบบัวปูนสีขาว เป็นลายเส้นผนังและกรอบประตูหน้าต่าง ในส่วนของบันไดทางขึ้นนั้น มีขนาดที่กว้างขวาง มีการติดตั้งไฟกิ่งที่เสาคู่ด้านหน้า และมุมด้านหน้าตัวบ้านช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืน ต่อมาในส่วนผนังของด้านข้างของบ้านและด้านหลัง ใช้ผนังฉาบเรียบสีเทาโทนเดียวกันกับด้านหน้าของตัวบ้าน แถมยังมีการเทพื้นคอนกรีตทางเดินรอบตัวบ้าน และลานกว้างสำหรับซักล้างหรือใช้ประโยชน์ใช้สอยต่างๆ เฉลียงและบันไดด้านหน้า ปูด้วยกระเบื้องสีเทาอ่อนเป็นธีมเดียวกับผนัง ทำม้านั่งทั้งสองฝั่งของเฉลียงสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนหรือรับแขกด้านนอกได้อย่างสบาย ต่อมาเข้าสู่ด้านในของตัวบ้านกันแล้วค่ะ ด้านในเป็นห้องโถงกว้าง ใช้ผนังแบบเรียบโทนสีเทา บัวพื้นสีขาว มีหน้าต่างบานกระจกทางด้านขวามือของประตูทางเข้าหลัก และมีห้องนอนอยู่ทางด้านหลัง พื้นห้องปูกระเบื้องสีขาว ลายเทาอ่อน แต่งฝ้าหลุมลวดลายอย่างสวยงามมากๆ และประดับไฟ ซ่อนฝ้า แต่งไฟโทนสีฟ้าเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับห้องนี้ ห้องโถงนี้มีขนาดพื้นที่ที่กว้าง เหมาะสำหรับจัดเป็นมุมรับแขกและทานอาหาร หรือเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ เข้ามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน ห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าตัวบ้านฝั่งเฉลียง ภายในใช้ผนังโทนสีฟ้าอ่อน มีหน้าต่างบานกระจกแบบ4ช่องที่ผนังทั้งสองด้าน ห้องนอนห้องที่2จะอยู่ทางมุมด้านหลังฝั่งเดียวกัน ใช้ผนังและกระเบื้องโทนสีเดียวกันกับห้องแรก และยังมีหน้าต่างแบบ4ช่องด้านข้าง และ2ช่องด้านหลัง ส่วนห้องสุดท้ายห้องที่3 ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนที่อยู่มุมด้านหลังอีกฝั่ง ใช้เป็นธีมสีฟ้าน้ำตาล แบบเดียวกับ2ห้องแรก แถมยังมีหน้าต่างที่ผนัง2ฝั่ง ช่วยรับแสงและลมเข้ามาด้านใน ในส่วนของห้องน้ำจะมีทั้งหมด2ห้อง เป็นห้องน้ำส่วนกลางของตัวบ้านทั้ง2ห้อง ห้องนี้เลือกใช้กระเบื้องลายอิฐ โชว์แนวสีขาวที่ผนัง ปูพื้นกระเบื้องสีเทาหมด ก่อผนังกั้นในส่วนที่พื้นที่เปียกและแห้งแยกกัน และห้องน้ำอีกห้องเลือกใช้กระเบื้องโทนสีน้ำตาลอ่อน ออกแบบทำผนังด้านหลังสำหรับวางของใช้ของส่วนตัวต่างๆ ภายในห้องมีขนาดพื้นที่ที่กว้าง และมีสุขภัณฑ์ที่ใช้ครบครัน พร้อมใช้งาน ต่อมาในส่วนของห้องครัว ห้องสุดท้ายที่เราจะพาชมนั้น จะอยู่ในส่วนของทางด้านหลังบ้าน มีการก่อเคาน์เตอร์รูปตัว L เข้ามุมด้านหลังห้อง กุกระเบื้องผนังเหนือเคาน์เตอร์ช่วยกันเปื้อนผนัง แถมยังมีการติดตั้งหน้าต่างด้านบน ช่วยรับแสงและระบายกลิ่นอาหารด้านใน และทั้งหมดนี้ก็คือแบบบ้านที่เราตั้งใจมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ บ้านหลังนี้เป็นผลงานการออกแบบและการก่อสร้างโดย บริษัท PT Home Engineering จำกัด เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลด้านล่างคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ